เปิดพิกัดทองคำทองล้านแตกแล้วที่นี่
ผมอยู่จังหวัดลพบุรี จังหวัดคุณก็มีสิทธิ์ได้ คุณอาจจะเป็นเศรษฐีทองล้าน คนต่อไปก็ได้ครับ
และยังมีร้านนี้ ซี เจ มอ สาขาบางสาม จังหวัดสุพรรณบุรี และร้านนี้ ซี เจ มอ ซอยจินตคาม จังหวัดอุดรธานี ดูก่อน รู้ก่อน รู้แล้วเห็นร้านค้าที่ร่วมรายการเมื่อไหร่ ส่งฝา CARABAODANG หรือฝาคาราบาวคันโซโค้งสุดท้ายเศรษฐีทองล้านคนที่ สิบเอ็ด จะเป็นใคร ยี่สิบแปด กันยายนนี้รู้กัน เพียงเขียน บีบ ส่ง มาที่ตู้ปนสอง บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า คุณสายฝน สมพงษ์จากจังหวัดเชียงใหม่
บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
เราแชร์โลให้แล้วเหลือแค่คุณรีบส่งฝาและผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์วันนี้จะเป็นใครไปลุ้นกันเลย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
พรุ่งนี้แล้วนะครับคุณโครงครับกับการแจกทองล้านที่ สิบเอ็ด มันตื่นเต้นจริงๆกับบรรยากาศแบบนี้และใครที่ส่งฝา CARABAODANG หรือว่าฝาคาราบาวคันโซมา รอลุ้นเลยนะพี่น้องครับ
พรุ่งนี้นะครับเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นเศรษฐีทองคนที่ สิบเอ็ด จะเป็นใครจังหวัดไหนภาคไหนที่สำคัญเวลานี้พรุ่งนี้เอาโทรศัพท์พกไว้กับตัวแล้วเดี๋ยวพี่ชนะครับผมจะโทรเข้าไปอย่าตกใจชนะ
ใช่แล้วค่ะเตรียมพกโทรศัพท์ของคุณติดตัวเอาไว้เลยนะคะเผื่อคุณจะเป็นผู้โชคดีเศรษฐีทองล้านนะจ๊ะและแน่นอนว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนทำอาชีพอะไรนะคะรอลุ้นที่หน้าจอไทยรัฐทีวีกันแบบนี้เลยและย้ำตรงนี้ว่าเครื่องดื่ม CARABAODANG เขายืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมนะคะคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าด้วยและยืนหยัดเคียงข้างคนไทยช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างอาชีพกันแบบนี้เลย
จับจริงแจกจริงนะพี่น้องและของรางวัลปีนี้ที่เขาจับแจกกันทุกวันก็นี่เลยมอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนสองร้อยคันนี้เลยครับนอกจากนี้ยังแจกทองล้านกันทุกเดือนตั้งเจ็ดครั้งรวมรางวัลทั้งหมดมูลค่า สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท
กติกาการ ร่วมสนุกของเราก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณกรมอธิบายเลยค่ะ
พูดซ้ำพูดย้ำทุกวันครับแค่เขียนบีบส่งถ้าท่านดื่ม CARABAODANG เขียนว่า
วิตามิน บี สิบสองค่ะ
ถ้าดื่มคาราบาวคันโซเขียนว่า
ตอบ
ด้วยลายมือเท่านั้นพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ครับแค่นั้นก็มีสิทธิ์ลุ้นมอเตอร์ไซค์และลุ้นทองล้านอย่างพรุ่งนี้
ครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งฝาเดียวก็มีสิทธิ์ลุ้นแต่ยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ได้ลุ้นมากยิ่งส่งเร็วก็อาจจะได้ลุ้นเร็วแล้วไปต่อยอดสร้างอาชีพได้เร็วด้วยนะจ๊ะ
นี่แหละฮะพรุ่งนี้จะได้รู้แล้วนะว่าใครจะเป็นเศรษฐีทองล้านสิบคนสิบครั้งที่ผ่านมา
อืม
ชีวิตไม่เหมือนเดิมชีวิตพลิกผันไปเลยนะ
โอ้โห เรียกได้ว่าชีวิตพลิกไปเลยนะคะสำหรับคนที่กลายเป็นเศรษฐีทองล้านไม่ต้องเสียเวลาอะไรกันมากมายแล้วเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรอลุ้นกันแล้ววันนี้ผู้โชคดีจะได้รับรถมอเตอร์ไซค์ลาย
อืม
Limited Edition คันที่ แปดร้อยห้าสิบ แล้วนะจะเป็นใครนั้นไปลุ้นกันเลยค่ะ
อืม ตามมาเลยโกยเลยพี่
โกยเลยพี่
ผู้โชคดีคราวนี้จะเป็นผู้ที่ส่งฝา CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซกันนะ
ถูกต้องแล้วนะคะที่สำคัญต้องทำให้ถูกกติกาด้วยนะจ๊ะฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ฝาคาราบาวคันโซเขียนคำว่าตับ
เอาเอาเอาใกล้ได้แล้วผู้โชคดีได้แล้วจ้า
อุ้ย
ผู้โชคดีก็คือคุณสมพร แก้วสีดาจากจังหวัดชลบุรี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน ง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด